เริ่มต้นวันใหม่กับ Daily Economic มาดูกันว่าตลาดสหรัฐเป็นอย่างไรบ้าง ตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดสูงขึ้นในวันพุธนี้หลังจากมีข่าวว่าสหรัฐและจีนได้วางแผนเจรจาทางการค้าในสุดสัปดาห์นี้ที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แม้ว่าผลจากการประชุมยังไม่แน่นอนแต่การลดความตึงเครียดทางการค้าอาจส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจและตลาดการเงินการลดภาษีชั่วคราวเพื่อให้มีการเจรจาต่อไปอาจช่วยลดความวุ่นวายทางการค้าในช่วงนี้ได้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรลดลงโดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีอยู่ที่ 4.28% ตลาดต่างประเทศในเอเชียสูงขึ้นเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากจีนได้ผ่อนคลายมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากภาษี หนี้ส่วนยุโรปปรับตัวลดลงขณะที่ยอดขายปลีกของยูโรโซนในเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้น 1.5% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาซึ่งมากกว่าที่คาดการไว้ที่ 1.4% ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ราคาน้ำมัน WTI ลดลงใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปีเนื่องจากความกังวลเรื่องอุปทานส่วนเกินจากโอเปกธนาคารกลางสหรัฐคงอัตราดอกเบี้ยคงที่ตามที่คาดธนาคารกลางสหรัฐคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ในช่วง 4.25 ถึง 4.5% ตามคาดการณ์และได้ปรับข้อความในแถลงการณ์เพื่อสะท้อนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการว่างงานและเงินเฟ้อ อันในขณะที่ตลาดพันธบัตรคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งภายในปีนี้คาดว่าจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการกู้ยืมและสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจและกำไรบริษัทผลการประกอบการองค์กรดูดีขึ้นจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทดิสนีย์ซึ่งรายงานผลการดำเนินงานไตรมาสได้สูงกว่าที่คาดการไว้โดย 77% ของบริษัทในดัชนี S&P 500 ได้รายงานผลประกอบการที่ดีกว่าที่คาดการไว้โดยมีปัจจัยเซอร์ไพรส์เฉลี่ย 8.7% นี่คือ Daily Economic ขอให้คุณมีวันที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยความสุข